เออ เร็วๆดิ รับช่างมาใหม่ครับ ขึ้นลิฟต์ก็ไม่ได้รถดีแล้วรถไปหล่นมาเมื่อกี้เอียงข้างหนึ่งอยู่ ขึ้นรถเอียงไปข้างหนึ่งครับ อ่าจะวุ่นวายอะไรกับผมทำงานไป อืม ลากมาทั้งชุดเลย เออ ออกรถบอกให้เลิกก็ไม่เลิกนี่บูทแหนบไปหมดแล้วนี่เปลี่ยนด้วยนี่บูทแหนบ
นี่เนี่ย
นี่บูทแหนบเฮ้ยได้
เออ ยางเลี่ยง
บาทเปลี่ยนตัวล่างอ่ะเปลี่ยนพอตัวล่างพอตัวบนไม่ขาดบ้าง
เออเที่ยวหน้า
นี่ให้ไกลเปลี่ยนให้เนาะ
อันนี้ให้ไปก่อน
โอ้ได้บูทเคยเบรก เสียตามอายุมันครับ ครับถ่ายมันเครื่องถ่ายไป
ไอ้มันเครื่อง ที่มันเปลี่ยน
ทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวให้เขาจัดการให้
แล้วไอ้ไอ้ ไอ้ลูกยางลูกยาง
อะไร
đã đã với đã vô chiêu với thà
บาทบาทจะล้างเครื่องมั้
thì
จะ
bạc điên đấy đã đã vô chiêu
บาทบาทได้อยู่ถ่ายไปใครถ่ายไป
để riêng còn còn mồi
บาท
แล้วก็ได้รถเป็นมันตัวนะจะแต่น้องน้องน้องมันโมน้องน้องมันนึกขึ้นเด้งรึงหน่อย
บาทบาทบาท นั่นแหละ เอาเดี๋ยวเติม บาทเดี๋ยวเติมให้ไม่ยากหรอก เดี๋ยวให้ช่างเขาถ่ายมันเครื่องก่อนเบอร์สิบสี่บักหำ แหม นั่งลงเนี่ยเออ ก็ไล่ช่างออกหมดแล้วก็ทำเองดิเออ อยากได้แต่เงินแต่งานไม่ทำ เออดันไปทางไหนเอาก็แก๊กมาด้วยวันหลังอ่ะ เดี๋ยวผิดข้างอีก ที่อะไรเมื่อวานยังผิดเลยฮอนด้ามันก่อน ฮอนด้ายังสลับข้างอยู่ อืม เอาถุงพลาสติกสวมถุงมือก่อนเดี๋ยวเปื้อน หาถุงพลาสติกมาสวมก่อน ยกยกถาดสูงๆอ่ะยกไปใกล้เลยนั่นแหละ อืม ถ่ายมันเครื่องครับ อืม โอเคไหลแล้วก็ถอดกรองไปเออ ได้ลุงได้บอลถึงเครื่องอย่างนั้นนะบูทแนบมันขาดนั่นแหละเปลี่ยนทิ้งไป บาท ใส่มันเครื่องกับใส่ถังนี้ก็จบตั้งนานเนี่ยเสียค่าโง่มาสร้างอันนั้นตั้งหลายปีเลยโอ้ หาถังมันหนึ่งอะ ถีบถังขยับไปนู่นหน่อยไกลเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันผิดช่องมัน ดันไปทางนู้นหน่อยนิดนึง เย้กระดันไปดิเออพอพอพอ ไอ้นั่นไม่ใช่นั่นของนิสสัน เอาของโตโยต้าเนี่ย ใส่มันเครื่องขับกรอง ช่างมาใหม่ครับ อืม ถอดไป โอ้ตกกลางอยู่ดีอยู่ รถยังใช้ได้อยู่ โอ้ถ้อยเสียไม่ขาดครับ ถ้อยเสียดียี่สิบปีแล้วยังใช้อยู่โอ้โหออกแบบมาดีมากโตโยต้า
ไม่ไม่ยุ่ยล้อยุ่ยแข็งแรง
ก็
เอาไอ้ทำสีทำทำทำไมสี เอาแต่สีว่านตัวโคตรกับเรา หมดใครกับเรา
แน่ผิดแล้วผิดแล้วดึงหน่อยดึงหน่อยนิดเดียว พอพอพอ เอามาสามอันเลยมีกี่อันไม้หมดอ่ะ มีตรงนั้นเลยสามอันนี่นี่นี่แขวนนี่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  นี่ในในเครื่องมือนี่ เนี่ยในเครื่องมือลากไปลากมาอยู่นี่เนี่ยอยู่นี่แล้วเนี่ย มันเครื่องครับ และนี่ทำไมลงต่ำแท้ทำไมไม่ขึ้นเทมสูงอย่างนี้เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย ลงจนมิดเลยเนี่ยดูเนี่ยโอ้นั่นแหละมาทั้งสองอันเลย เออ มันผุเลยเราดินต้องละออเลย เออไม่มีรอยผุเลยครับ ไอ้โหมาทันตบานนักลวเปื้อนน่ะอย่าเพิ่งคายเดี๋ยวโดนมือ อืม
เรารู้กูติดไว้อะกูก็ท้อ
โอ้ บาติงเจ้ลวลวเลยลวอย่าตั้งเปร
แต่อันนี้ให้
บาท ขายทำไมขายไม่ได้ราคาช่วงนี้ เออ
โดนวันแต่ขาซ้อม
บาท
เออก็ต้อง
ลองมันเครื่องครับถอดแล้ว ขยับแล้วเนอะหมุนไปโอเคเจ้า ดันแล้วเอียงเอียงหน่อย ของโตโยต้าแหละนะ อืมขยับแล้วเนอะหมุนไป อืม เอาหมุนไป เครื่อง Toyota ครับ ตา Tiger เครื่อง สาม แอล ห้า แอล มั่งเนี่ยน่าจะ สาม แอล มากกว่า อืมไปแล้ว เบอร์สิบสี่ครับน็อตมัน หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสุรินทร์ กรอากาศดีหรือเปล่า โอ้กรออากาศใช้ได้อยู่ ตัดเปลี่ยนไปนานแล้วครับ เกอยู่ ดูบูทแหนบหน่อย บูทแหนบบูทแหนบ เปลี่ยนบูทแหนบให้ลุงหน่อย แตกหมดแล้วครับ เป็นตัวล่าง กาวหลอดไม้อยู่นู้นอยู่ตรงเครื่องตั้งศูนย์ตรงพื้นนะ เออ มองไม่เห็นเห็นแต่เจ้าของรถอยู่ เอากาวไม้มายังล่ะ นึกว่ากาวหลอดไม้นั่นพื้นหน่อย ทำไมอะเออหนูเออเออปิดให้แน่นขึ้นนะ จริงอ่ะ ผมชอบช่วยคนนี้บอกโอนช่วยเนี่ยแต่งตัวก็เต้าบ้านนี่ ลุงก็ ลุงก็เพื่อนมากเพื่อนนู่นเพื่อนก็ตามเหมือนเพลทนี่บ่ช่วยเนี่ย โน่ ไม่เนี่ยอย่างลุงถ่ายอะไรเรื่องก็กบานเด้อสู้ขับมานี่ ไม่เนี่ย สู้เอาเงินให้ผมถ่ายตรงนั้นก็ได้ราคาก็ไม่ต่างกันหรอกไม่เนี่ยเออเขามีกาแฟกินด้วยมานี่ก็ไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่เนี่ยเออเข้าตรงนั้นเนี่ยสบายอยู่ใกล้บ้านด้วยยี่สิบเมตรเองอ่ะ อันนี้ช่างก็ อันนี้ช่างก็ใส่เสื้อแดงเออเจ้าของรถเสื้อเหลืองครับเนี่ย แล้วมันจะเข้ากันได้ยังไง
สีส้มเลยนี่สีส้ม
เหลืองเหลืองเหลืองไปเลย ของรถเสื้อเหลืองช่างเสื้อแดงโอ้ ได้เข้ากันเลยเดี๋ยวเออ ขันน็อตแล้วครับ อืม ต้องใช้ปอนด์ไหมช่าง ใช้กี่นิวตันเมตรครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ อ๋อ ไม่ใช้ปอนครับช่างใช้มือทุบเอาครับเนี่ยทุบแล้วครับเห็นไหมทุบแล้ว ทุบสักห้าครั้งครับ แน่นแล้ว อ๋อแค่นั้นก็อยู่แล้วไม่ไปไหนหรอกลุงขับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถอดกรองไป ช่างเขาจะถอดกรองแล้วตอนนี้เดี๋ยวกรองจะไหลลงมา เดี๋ยวเปิดไฟก่อนมองไม่เห็น อ่ากรองจะไหลลงมาแล้วครับ เอามือเลยออกแล้ว หมุนแล้วครับหมุนแล้วหมุนแล้วลดแล้ว อืม หมุนไป อืมไฟดับแล้ว ไม่ไม่ค้างแล้ว โอ้หลอดไฟน่าจะไปแล้วครับ หล่นมาแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้ว สองเจ็ดแปดสองดีแม็กมาทำอะไร <coughs> เจ็ดเก้าหนึ่งหกข้างหลัง มันเครื่องครับ Toyota tiger ได้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนบุชหน่อยครับ ทำอะไรลุง ครับผม มีอะไรดี